มาเด้อจ้า กินตำซั่วข้าวปุ้นบักกอก รสชาติมันไม่เปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด อร่อยนัว แก้ง่วงพี่น้อง อากาศก็กำลังแดด ซื่นหม่องกอก รสชาติแซ่บๆ พี่น้อง ปลาแดกบักกอก ใส่บักกอก มื้อนี้บ่ได้จุ มื้อนี้กินขนมจีนตำซั่ว กินช้อนมันบ่แซ่บพี่น้อง ต้องกินมือเด้อ อร่อยเวอร์ ปลาร้าผสมกับใส่ของพิมพ์พิลาย ถ้ากินช้อนบ่แซ่บดอก ถ้ากินมือเด้อพี่น้องเด้อ มือก็สะอาดแล้ว ขอบอกว่ารสเด็ดมากเลย ถ้าได้กินของสาวหัวบาดนี่รสเด็ด บ่เผ็ดหม่องใด เอาปากกามาวงไว้เลยจ้า แจ๋ว นี่บ่มีผัก บ่คิดอยากผักมื้อนี้ อยากขนมจีนเผ็ดๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาทางครูสร้างเด้อ ไผอยากจ้า